ปิดท้ายที่เรื่องการค้าขายของเราบ้างครับตอนนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับคุณจุรินทร์ก็นำทัพครับไปเปิดตลาดกันที่อินเดียเลยครับ ตอนนี้ค้าขายอะไรได้ก็ต้องค้าขายครับใครรับซื้อก็ต้องไปดูว่าเขาอยากได้อะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นต้องไปกันถึงที่ไปนำเสนอกันให้ชัดเจนเลยว่ามีอะไรที่น่าซื้อในประเทศไทยบ้างหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับบอกว่ามีกำหนดการครับจะไปเยือนที่ประเทศจีนครับไปหนานหนิง 20-21 กันยายนไปร่วมงาน China ASEAN Expo ครั้งที่ 16 ครับก็จะไปพูดคุยแบบทวิภาคีกับรองนายกรัฐมนตรีจีนคุณหานเจิ้งในเรื่องการค้ารวมถึงการแลกเปลี่ยนการซื้อขายข้าวยางพาราผลผลิตจากเกษตรกรไทยแล้วก็จะแจ้งความคืบหน้าเรื่องโครงการรถไฟไทยจีนด้วยนอกจากนี้ครับคุณจุรินทร์เองก็จะไปเปิดตลาดที่สาธารณรัฐอินเดียนะครับที่มุมไบเจนในวันที่ 24-28 กันยายนก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์แรกเลยครับในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ลงไปลุยนำคณะผู้แทนการค้าภาคเอกชนเดินทางไปเยือนพร้อมภารกิจพบปะเจรจาผู้ค้านะครับนอกจากจะเป็นการเปิดสัมมนากิจกรรมร่วมจับคู่เจรจาธุรกิจสร้างเครือข่ายระหว่างภาคเอกชนไทยกับอินเดียแล้วก็จะเป็นสักขีพยานครับร่วมลงนาม MOU ระหว่างสมาคมธุรกิจต่างๆของไทยกับอินเดียด้วยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านไม้ยางพาราเฟอร์นิเจอร์บริษัทสตาร์ทอัพและก็ด้านอุตสาหกรรมรวมถึงความเริ่มต้นนะครับความร่วมมือทางด้าน digital economy เพื่อขยายโอกาสทางการค้าซึ่งประเทศอินเดียเองมีประชากรจำนวนมากครับแล้วก็เป็นโอกาสนะฮะในการขยายตลาดสำคัญของประเทศไทยครับ ต้องบอกว่าในขณะที่เศรษฐกิจจีนนะครับเมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วว่ามีการประเมินว่าอาจจะมีการเติบโตลดลงตอนนี้คนจีนอาจจะซื้อของน้อยลงมาเที่ยวบ้านเราน้อยลงตลาดอินเดียครับกลับกลายมาเป็นตลาดที่น่าสนใจเพราะว่านักท่องเที่ยวอินเดียมาเที่ยวไทยเนี่ยสัดส่วนในการเพิ่มสูงขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากทีเดียวนะครับรวมไปถึงอินเดียเองยังมีความต้องการสินค้าไทยอีกหลายอย่างถ้าเกิดได้มีการพบปะพูดคุยกันอย่างเป็นกิจจลักษณะนี่น่าจะเป็นตลาดใหม่ๆที่สำคัญและก็น่าสนใจของประเทศไทยทีเดียวครับ